ฝันเห็นหน่อไม้นะครับใบที่1ใบที่2ใบที่3และใบที่4นะครับท่าน อธิษฐานเลือกเลยนะครับ สำหรับท่านที่เลือกใบที่1นะครับ ถ้าหน้าใบนี้นะครับก็หมายถึงว่าสถานการณ์ต่างๆนะครับก็ถ้ามีอะไรหนักมาท่านก็สามารถที่จะแก้ไขนะครับผ่อนปลนนะครับอ่อนไปตามสถานการณ์สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างลุล่วงไปด้วยดีนะครับมีปัญหาอุปสรรคใดๆนะครับท่านก็สามารถที่จะ ทำให้นะครับสำเร็จนะครับด้วยตัวท่านเองนะครับสามารถที่จะ ทำสิ่งต่างๆนะครับทำให้ ผลที่ได้นะครับ มี ความสวยสดงดงามนะครับก็สามารถที่จะ ทำได้ด้วยความอ่อนโยนนะครับด้วยความ มีเมตตาของท่านเองนะครับตัวนี้ก็แสดงถึงว่านะครับงานต่างๆสิ่งต่างๆนะครับที่ท่านคาดหวังจะประสบความสำเร็จ สำหรับท่านที่เลือกใบที่2นะครับต้องระวังนะครับเมื่อได้ไพ่ใบนี้ก็บอกว่าสิ่งที่ท่านเห็นนะครับอาจจะไม่ใช่เป็นความจริงนะครับท่านอาจจะเห็นมันเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับแต่ว่าในความสวยงามนั้นนะครับอาจจะมีอะไรบดบังอยู่นะครับ ต้องระวังดีๆนะครับอาจจะมีทั้งสิ่งดีๆนะครับแล้วก็สิ่งไม่ดีเข้ามานะครับต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเพราะว่า เหตุการณ์ต่างๆนะครับอาจจะพลิกผันก็ได้นะครับขอให้ดูดีๆนะครับ ใบที่3นะครับ ในตอนนี้นะครับท่านจะได้รู้สิ่งดีๆนะครับ ก็ ทำให้ท่านเข้าใจนะครับในความมุ่งหมายต่างๆในชีวิตนะครับหรือว่าสิ่งที่ท่านสนใจอยู่นะครับท่านจะเข้าใจ สิ่งเหล่านั้นอย่างถ่องแท้นะครับจากที่ท่านได้ศึกษามาหรือว่าศึกษารายละเอียดต่อไปนะครับท่านก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับแล้วก็จะสามารถที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ง่ายนะครับ ใบที่4นะครับก็ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาดีๆนะครับก็ที่ท่านจะได้พักผ่อนนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีคนนะครับเข้ามาช่วยเหลือสามารถที่ทำให้ท่านผ่อนคลายนะครับท่านเองก็ ในรูปก็จะเป็นรูปช้างนะครับที่อาบน้ำนมก็แปลว่านะครับช่วงนี้ก็สบายสบายชิลๆนะครับก็เติมเต็มตัวเองนะครับด้วยการที่เราเองก็อาจจะนะครับใช้พลังแห่งน้ำนะครับไปพักผ่อนนะครับเพื่ออยู่ใกล้น้ำนะครับหรือว่าอาบน้ำอาบท่าให้สบายนะครับเตรียมรับสิ่งดีๆนะครับแล้วก็ ทานอาหารที่อร่อยนะครับรักษาสุขภาพตรงนี้นะครับความสำเร็จต่างๆย่อมมีมานะครับมีในเรื่อง เห็นไหมฮะมีสายรุ้งนะครับที่ชัดเจนท้องฟ้าที่สดใสนะครับเพราะฉะนั้นความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะครับเลขนำโชคของท่านนะครับได้แก่หมายเลข51นะครับ หมายเลข43นะครับหมายเลข16นะครับและหมายเลข19นะครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลข19นะครับหมายเลข16นะครับหมายเลข43นะครับและหมายเลข51นะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ